แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยสาวๆถามกันเข้ามาอีกเยอะมากเลยใน
ค่ะ
direct พิมพ์เข้ามาว่าพี่ฟิลลิ่งค่ะคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นได้จริงไหมหมอว่าไง
คอลลาเจนเนี่ยชุ่มชื่นได้ไหมมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าในร่างกายคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยคอลลาเจนทั้งที่ผิวหนังและในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีพวกเอ็นข้อต่อต่างๆเนี่ยก็ยังมีคอลลาเจนประกอบด้วยนะคะแล้วคอลลาเจนเนี่ยเพิ่มความชุ่มชื่นของผิวลดรอยเหี่ยวย่นต่างๆได้ด้วยนะคะการมีคอลลาเจนเยอะๆก็จะทำให้ผิวเด็กผิวชุ่มชื้นได้นะคะ
อย่างฟิลลิ่งเนี่ยอายุ 30 ละ
ค่ะ
แปลว่าคอลลาเจนยังเหลือเยอะอยู่ไหมคุณหมอ
จริงๆอ่ะคนเราอ่ะตอนอายุ20เนี่ยมีถึง 75% นะในร่างกายแต่พอ 25 จะเริ่มลดลงทีละ 15% ละ พอ 40 นะคะลดลงไปอีกนะคะหายไปอีกประมาณ 30% เลยพอ 60 หายไป 45% เลยค่ะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆค่ะคุณฟีลลิ่ง
แปลว่าอย่างนี้เราก็ต้องเสริมแล้วใช่ไหมอย่างฟิลลิ่งก็ต้องรีบเสริมละ
ใช่เตรียมต้องเสริมแล้วค่ะ
แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่สาวๆถามพิมพ์เข้ามาเยอะมากๆเลยว่าเจ้าคอลลาเจนเนี่ยช่วยให้ผิวเราขาวขึ้นจริงไหมคะหมอ
ในเรื่องของความขาวถ้าให้เปลี่ยนจากผิวคล้ำๆดำๆเนี่ยกลายมาเป็นแบบขาวเลยเนี่ย คงอาจจะยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเราเนี่ย
สาวๆ
รับประทานเพิ่มเติมในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยรับรองว่ามันน่าสามารถที่จะทำให้เราผิวใสขึ้นดูมีออร่ามีโกลขึ้นได้ระดับหนึ่งนะคะ
นี่คือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับคอลลาเจนนะคะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื่นขึ้นกระจ่างใสขึ้นได้
ใสขึ้นเนี่ยผิวสมดุลค่ะ
นี่คือความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะสาวๆ